หัตถศิลป์ไทย มรดกแห่งความภาคภูมิใจ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ ร่วมสนับสนุน หัตถศิลป์ไทยก้าวไกลสู่สากล งานศิลปะไม่ว่าแขนงใดก็ตาม หากต้องการสร้างขึ้นมาเพื่อให้เหมือนกับธรรมชาติหรือต้นแบบแทบ 100% เป็นเรื่องที่ยากมากครับ แต่สำหรับศิลปินชั้นครูอย่างอาจารย์อิทธิพลปัญญาแฝง กลับดูเป็นเรื่องที่ไม่ยากเย็นเลยครับ
พอดีมีคนเอาพระทองเหลืองนะ
ครับ
มาให้ที่โรงงานนั้นขัด ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าชอบเห็นใบหน้า สวยมา รู้สึกอิ่มเอิบ
ครับ
ก็เลยฝึกเขียนฝึกวาดให้ได้เหมือน ในแบบที่เราเห็นนะ หลังจากนั้นก็มาฝึกแกะ
ความเหมือนจริงประดุจมีชีวิตนี้ ถูกถ่ายทอดทุกรายละเอียดลงบนเนื้อไม้สักทองอย่างบรรจง เมื่อมองผ่านเส้นสายลายไม้ที่งดงามแปลกตา หาซ้ำกันไม่ได้ในแต่ละชิ้น นี่จึงเป็นผลงานที่ควรค่าแก่การบูชายิ่งนัก
แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานแต่ละชิ้นของอาจารย์เนี่ยได้มายังไงครับ
ก็ส่วนมากก็จะได้มาจากหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาเก็บเอาสาระที่เรา ได้รับจากการอ่าน มา นำเสนอในรูปแบบของงานศิลปะ ใจเรารักงานด้านนี้อยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เรามีความสุข อย่างมันก็เป็นการ ฝึกสมาธิไปในตัวครับ
งานแกะสลักภาพเหมือนที่ถูกรังสรรค์ขึ้นจากสองมือของอาจารย์อิทธิพล มิได้จะมีเพียงแค่ความงามที่ประจักษ์ได้ด้วยสายตาเท่านั้น งานทุกชิ้นล้วนมีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ เพราะนี่คือการน้อมแสดงความกตัญญูต่อต้นแบบด้วยจิตใจบูชา
กว่าเราจะทำมาได้ถึง จุดนี้มันต้องใช้เวลาจะตอกสิ่วไปทีละตัวทีละชิ้นเนี่ย เราต้องใส่จิตวิญญาณใส่อารมณ์เข้าไปในผลงานเป็นเหมือนชีวิตจิตใจของเราแล้ว